สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอดแล้วครับบ้าน บอดน้อยบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ รอบที่สองเนี่ยของปีนี้เนาะ
เนี่ย
ไม่บอกว่า
เนี่ย ก็มาตอนบ่ได้เกี่ยวข้าวเนี่ย งานกฐินเนี่ย
รอบนี้ไปเข้าแปลนเถิดว่าแม่นค้นหาไปแล้วเรื่องหนูเอาเลี้ยงไว้
จากนี้ เอ๊ะสังกะสีนี่ไปหม้องใดเนาะ อย่าหม้องเก่าเด้อ อย่าหม้องเก่าอย่าเลี้ยวไปหม้องเก่าพุ่นละ
ลงไปในบ่อนะเด็ก
ต้นตาลนั่นนะในบ่อนะ
ป้าดเมื่อคืนไปบ้าน โคกจานเนาะ คนหลายครับแต่เพิ่นเข้าได้เบิดโอ้
มัน5,000พุ่นบ่คือนะ
โห5,000บ่อยู่ดอก หลายเลย หลายครั้งเลย
คนมาจากกรุงเทพเนี่ยเนาะ
แม่นเพราะว่า เขาก็ไปดูอยู่ว่าเห็นคุณหนาเลยในเป็นคุณเห็น
ขึ้นไว้หลายบ่มื้อเนี่ย
นะ
มื้อเนี่ย
3,000ขึ้นไหม
โอ้
ง่ายพูดเนี่ย
เราจะ สี่ ไหวปะ
ว่ายังไม่รู้เลยบัตรแข่งบัตรนั่นเลย
โอ้ก็เดาๆไปนี่ล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นกฐินไอ้ผ้าป่าสามัคคีด้วยกัน
อะ เก่าเด้อ FC มาจากญี่ปุ่นเนาะจากกรุงเทพพุ่นเด้อ วานน่ะวะ
ครับ
เปิดร้าน ขายไดฟูอยู่กรุงเทพ ขี่รถจากกรุงเทพ มาหม่องเมื่อคืนเนี่ย2 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
โอ้ จังไหน นั่งขี่ขับได้ปานนั้นครับสนุกเรื่องเขาบอกไทยล่ะ แต่ผู้หญิงน่ะคนญี่ปุ่นเมียเพิ่นน่ะ มากับลูก
โอ้อันที่อยู่หน้าห้านนะบ่
เออนั่นล่ะคน
กับลูกนะ
แม่นนั่นล่ะ คนญี่ปุ่นนั่นน่ะ
มาอยู่เอ๊ะหน้าตาบ่คือคนไทยนะว่ะ
ผมก็ยังว่าพวกเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเด้อดอก บัก กากนี่บ่แม่นบ่แม่นบ่ได้เถียงผมอะ
บ่ผู้ใดไปถาม
ฮะ
ผู้ใดไปสัมภาษณ์มัน
นั่น ถึงผู้หลายคนที่ แอดมินถึง ไอ้สิทธิ์ถึง ผมพวกนั้นแหละเว้ากับเพิ่น
แล้วมีผู้ใดว่าไทยได้บ่
กับแฟนเพิ่นนั่นแหละกับผู้ชาย
ผู้ชายเดียว
กับผู้ชายแล้วเว้าไทยจ่อยๆ
เสียม่วงกันสิ
อ่ะ
ผู้หญิงเสียม่วงผู้ชายเสียเขียว
ผู้หญิงแม่น
เออ
อันนั้นลูกเพิ่นน่ะนะลูก
ลูกเพื่อนนั่นนา
คือกัน
ก็ยังออกเป็นก็ยังเป็นเจ๊กอยู่เลย
เจ๊กเป็นญี่ปุ่นเออเอาไทยบ่ได้เด้อน่ะ ลูกอ่ะ เขาแต่ญี่ปุ่นได้อย่างเดียวเลย แต่เมียก็ยังเว้าบ่ได้ไทยบ่ได้ชัดเลย
ไม่ได้ก็ว่าปูศาสนาฮั่นหมอลำเสเราไปปูนา
ซื้อของมาฝาก น้อง YouTube
โอ้โห
ซื้อมาฝากผู้หญิงบอสน้อย เราสัมภาษณ์เพิ่นมันคือหลายช่องอยู่แล้ว FC โดยตรงเลยจากบ่เคยเบิ่งหมอลำบ่เคยมักหยังมากหลาย เขาชอบมากครับ อันนี้เว้าแทนแฟนเขาได้เนี่ยผู้ชายนะ เขาชอบน้องหญิงเขาชอบมาก ซื้อของขวัญมาฝากทั้งหลายด้วย อาหาร
มาอยู่เห็นนั่นกองสี่เหลี่ยมที่มันห่อใส่นั่นน่ะ
นั่นละนั่นละ
เห็นตั้งแต่เว้นแล้ว
นั่นละ เออ มื้อนี้ก็สิมาอีกเนี่ย ผมเลยถามว่าพรุ่งนี้ไป บ้านบอสน้อยบอสไปไปครับไป แต่เราขี่มา12 ชั่วโมงแล้วอยู่จังได
รถมันติดแล้ว
เออก็รถติดละ แต่ผมไปเดินทางกลับกรุงเทพก็โอ้6-7 ชั่วโมงก็ยังนั่นแล้วเนาะ เมื่อยแล้วเนาะเนาะ
ถ้าไปที่กลับกรุงเทพมื้อนี้นะเร็วอยู่ดอกเพราะว่าบ่มีรถ
เนี่ย
เออ
มันก็เป็นไปบ่ได้อีก
ขาลงนะ ขาลงเนี่ย ขาเข้า
มันก็เป็นไปบ่ได้อีกอะ อีเข้าดาวมื้อนี้เนาะ อยู่ใส่อยู่ใส่ก็ได้เออ เอาก็ กินเบียร์กินเหล้าฮอดหมู่คู่เข้าปีใหม่สักอย่างไรจังได ผู้ประจูด หมูสี เอาอย่าให้เป็นอยู่บ้านนี่จำเนาะ
กินเป็นหมู่เพิ่นซอดแจ้งอ่ะดิ แล้วไปที่เก็บห้านละบัดนี้เลย
ขอล้างมือนึง <laughs> โอ้
ฝากแผนกแต่ที่ฝากแผนกไหนได้เนาะแผนกนึง
อ่า
มื้ออื่นก็บ่ต้องให้เขาติดจอเขาก็ตั้งห้านให้แล้วก็ติดจอให้เพิ่นเนาะ
เออ เรียนกันได้เนาะ ขอมือเดียวเลย สินั่ง แต่ก็อยู่ได้เด้ล่ะ
บอดว่า อันไอ้คุมแล้วอยาก ไปเข้าดาวอยู่บ้านเสียก็บอกให้เราไปก็ได้ตัวละปีหน้า
เออ
ต้องมาก็ได้ว่าท่านมาบอล ไอ้เหี้ย โอ้โห
ถึงแล้วครับ เออติดไฟประดับติดธงตั้งแต่พี่เลย
อ๋อปิดตั้งแต่พี่เลยวะ
<laughs> แสดงว่างานใหญ่เติบแล้ว
เริ่มดังแล้ว
โอ้เบิ่งกูอยากหากูนะดูดิ โอ้ นัว
ยังว่าพี่เพียงล่ะ
โอ้ย สั้นตัวมึงเอ้ยย่างมาพี่ยังวะ มาบ่ ว่า
ไอ้บ่ล่ะ
ไอ้เติบด้วยเนาะ2-3 โลเนาะ3 โลเนาะ
มันมานั่นก่อนนะมันทั้งคุณไหล ฮอดแล้วเด้อพ่อเอกเอ้ยอย่าลืมมาเที่ยวไปเด้อ <laughs> ว่าวกันไปแต่เมื่อคืนที่แล้ว กับไอ้หมอดคนละครึ่งมาตั้งโตนึงอะ ผมมันอยู่เขาจังหวัด
เดี๋ยวของซอยนี่นะแม่นบ่
นั่นเหรอตอนนี้นะ
เนี่ย นี่ละเพราะว่าซอยหน้าเป็นบ้านวัดน้อยเด้บ้านเพิ่นอยู่หั่นเด้
อยากเห็นอยู่เลย
ไอ้นี่โอ้แตกกูตัว
ใส่มือ
นั่นแหละ
นี่เห็นอยู่ การทำเด็ก เห็นอยู่เลย
เอาแบบพริกส่วนเอฟซีเป็น หลายวะ
โอ้เบียหนูอ่ะ
นั่นบอก
ผู้สาวเนี่ยโอ้ปลาหกดีวะ เนี่ยผู้สาวเนี่ยโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้บ่มายางออกมาเองวะ พูดกับบ้านบ่น้อย
พี่แล้วหน้าบ้าน พี่แล้ววัดน้อยพี่แล้ว
เออแม่น
บักหลายวัดอู้อย่างนั้น
แม่นนั่นน่ะเออ
ไม่ได้ปลากล้วยอะไร
ว่า เออนั่นน่ะเห็นทงน่ะรอทงเห็นปะ
เออ
มาพี่แล้ววะทางวิธีเลี้ยวยางตัดทงมาเลยเหรอวะ ไอ้เบิ่งมันบ่มีเลยยางมาพี่ละ ไปเงียบดี สั้นตอก
คนกลางเต้นยุ่งนอกว่ะ นอนนอก
พูดกับ อาที่ไก่เดียวไปเห็น เห็นอยู่ครับเห็นกันหนา เนี่ยเต็ม
ก็ไก่ได้ขุมย่างเกี่ยวกันประเด็น
บ่ไก่ก็ยังหามาเรื่อยๆลัดมาเรื่อยๆเนาะ
ดู
ไก่เลยเนาะ ย่างไปวัดป่าตั้ง10 โล เนี่ย เบิ่งในสระ
เอาหอดแล้วมั้ง พอเบียร์พ่อเอกกินพอดีละเมาเลยกลับเวทีพอได้มาเนี่ย
เออ
นอนนี่ โอ้โครงการไหม
มาดูจนจำได้ทุกซอกทุกซอย มาตอนกฐินบ่ได้เกี่ยวข้าวจักหน่อยครับ
มาทางนี้มันแปลนโพดวะ ใกล้บ้านน้ำเนอะ
โอ้ย หม่องนี้บ่เป็นตาดอก
ใกล้บ้าน แล้วก็แปลนเนาะ
ที่ว่านั่นละลูก
ไอ้บ้านเขาเน้นไปทางพุ้นดีกว่า ย่างไปรอบพุ้น เขาบ่ทันได้เคยไปหลังวัดทางพุ้นจักเทื่อเลย เปิดเบิ่ง GPS ก็เห็นคูหญ้าคา นี่เปิดให้เบิ่ง
เออ
มักคูหญ้าคา ต้องมีแผนวะ ต้องไปลุ้นทั้งพุ้นแล้ว
นี่
นั่นน่ะ คูหญ้าคาอยู่เลย
ต้นตาลของเก่าอะ
ภาวนาใหญ่คนหาหลาย
รถไถแล้วนั่น
เขาย่างไปไกลกว่าเก่ามื้อเนี่ย กูล่ะ มีคูหญ้าคาอยู่ข้างล่างมาได้อีกอะ
หม่องเดียวนั่นล่ะ
คูข้างล่างหมดไหม ข้างหนึ่งหมดเลย สายไฟยังมาตั้งกัน
เดี๋ยวฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ไปเล็งตั้งฮ้านกัน เดี๋ยวไปหาดักหนูกันเลย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ